สวัสดีค่ะ พบกับแพรแล้วนะคะ แพร pearsilk ค่ะ วันนี้ เราไม่มาพูดถึงเรื่องเครื่องสำอาง แต่จะมาพูดเรื่องของกิน พูดเรื่องเซเว่น เซเว่นที่ สามารถเข้าถึงพวกเราง่ายมาก และของในเซเว่นก็มากมายหลายอย่างใช่ไหม แต่มันจะมี feel ที่แบบ เราเข้าไปในเซเว่นแล้วก็รู้สึกว่าคิ้วผูกโบ ขมวดคิ้วขึ้นมาทันที ของแปลกชวนขมวดคิ้วในเซเว่น มันรับประทานได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือ มันคือ ปลาบดปรุงรสผสมชีสย่าง ซึ่งตอนแรกที่เห็นก็คือแบบ อะไรวะ แต่แบบรู้ว่าน่าจะเป็นชีสเพราะว่ามีรูปชีสใช่ไหม ก็เลยซื้อมาลองดู ลองกินเลยนะคะ นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อืม อารมณ์เขาเหมือนลูกชิ้นปลา พี่ พี่โอเค ที่ดีขึ้นมาหน่อยคือ มันน่าจะเป็นเนื้อปลา เคยกินปลาเส้นกันปะ เออเออใช่ปลาเส้นอะลูกชิ้นปลาเส้นอะไรเงี้ย ที่เขาขายเป็นอย่างเงี้ยเลย แต่ว่านางมีชีสด้วยไง เห็นความเยิ้มของชีส อืม ราคาอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาท ถามว่าอร่อยไหมก็ ตอนเวฟร้อนๆก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่พอทิ้งไปสักพักมันจะเค็ม เค็มนี่ขนาดหกสิบกรัม เขามีปลา มีนม มีไข่นะคะ ใครที่แพ้เนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงเนาะ แล้วก็ แปดสิบกิโลแคลอรี่ แปดเต็มสิบ ขอล้างปากขั้น ด้วยน้ำน้ำผึ้งโซดาที่มีลูกมัน แสดงว่าต้องเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดา อืม อืม หนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่ อ๋อ มีกลิ่นน้ำผึ้งชัดมากมาก่อนเลย น้ำผึ้งโซดา แต่ว่ามันไม่ได้หวานนะคะ ไม่ได้หวานแบบ พอเป็นน้ำผึ้งแล้วก็จะคิดว่ามันหวานเลยก็ไม่ได้รู้สึกหวาน คือรู้สึก ปกติอะ แต่มันจะมีกลิ่นของของน้ำผึ้งมากกว่า แต่ไม่รู้สึกความเปรี้ยวของมะนาว และไม่มีกลิ่นของมะนาวนะ ถามว่ารสชาติโอเคไหม ก็ถือว่าโอเค ให้คะแนน เจ็ดเต็มสิบเทเดมเทเดมเทเดม ใหม่ในเซเว่นที่บ้านแพรนะ เพราะว่าแพรเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ก็เลยหยิบมาเป็นปลาหมึก ซึ่งมันเขียนว่าปลาหมึกย่างเตาถ่าน บวกน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ ปลาหมึก ปลาหมึกซอง ปกติเคยกินแต่ เบนโตะ <laughs> มันไม่เหมือนกัน มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาในซองด้วย นี่ประมาณนี่นะคะ แพรเอามาใส่กล่อง แบบชาวบ้านชาวบ้าน <laughs> เนี่ย อืม จิ้มรสชาติค่อนข้างโอเคเลยจัดจ้าน เปรี้ยวเลย เปรี้ยวโดดมาเลย แต่ไม่ได้เหมือนซีฟู้ดแบบ ที่เราทำกันเองนะ มันก็เป็นซีฟู้ดในแบบฉบับแบบแบบอาหารเวฟอะเนาะ แต่รสชาติถือว่าโอเค เออ อร่อยนะ ปลาหมึกก็จะเป็นปลาหมึกแบบตัวใหญ่ใช่ไหม ลึบๆ อยู่ที่สามสิบห้าบาท อืม ประมาณนั้นสามสิบ ถือว่าแพงนะ ตอนแรกเห็นราคาแบบคุณพระ จะซื้อมาดีไหมเนี่ย ตัวนี้แพรชอบนะ ให้เก้าเต็มสิบละกัน หักที่มันแพงไปนิดนึง แบบเอาไปแบบขำคิกคักคิกคักกับ กับเพื่อนกับแฟนว่าแบบอะไรคือคางกุ้งวะแก วิวัฒนาการก้าวไกล เมืองไทยขายคางกุ้ง แล้วกินกุ้งมาตลอดชีวิตคางกุ้งมันอยู่ตรงไหนวะ ตรงไหนคือคางกุ้งวะ รส ดั้งเดิมคือตัวนี้สีเหลืองแล้วก็รส เอ่อ ต้มยำกุ้ง เออ สีซองสีส้ม ยี่สิบบาทกับคางกุ้ง แต่ก็พอดูรูปก็ อ๋อ เราเรียกตีนกุ้ง <laughs> หรือเปล่า ปริมาณก็ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ของซอง ธุรกิจเจ๋งๆ ซึ่งเราเห็นเราก็รู้สึกแบบ เฮ้อว่ะ คิดได้ไงวะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเนาะ ไม่เคยคิดเลยอะ คือกินกุ้งแล้วก็ทิ้งอีส่วนนี้ไง ใช่ไหม นี่ไงมันคือส่วนที่เราทิ้งอะ ขาจะงอยจะงอยตรงหัวใช่ไหม ขาอ่อนๆของมันอะ อืมเดี๋ยวนะ อืม เฮ้ย รสชาติโอเคอะ มันเพลินอะ อืม ก็ทำแบบนี้มันทำให้อร่อยเนาะ ปกติกินกุ้งก็คือจะแงะนางทิ้งตลอดเลยอะ เราเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงขายยี่สิบบาท เพราะว่ามันคือส่วนของกุ้งจริงๆอะที่แบบไม่ได้เอามาผสมหลอกๆเหมือนแบบขนมอย่างอื่นอะไรเงี้ยใช่ป่ะ เขาไม่มีผงชูรสนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินเหล้าดี เฮ้ย กินแล้วดี กินแล้วดี แพ้ให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน เป็นอันนี้ โดโดยากิใช่ไหม โดรายากิของฟันโอนะ มันเป็นถุงๆแบบเนี้ย ซื้อมาทั้งถุงเลย มีทั้งหมดสี่ห่อในหนึ่งถุงใหญ่นั่นอะ เป็นโดรายากิแบบอย่างเงี้ย ซองเล็กๆเอง ก็เลย อยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วมันจะเป็นยังไงอะ โดโดรายากิแบบแบบเล็กอย่างเงี้ย มันก็นางก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> นางก็จะไม่ค่อยเหมือนรูปหรอกนะ อืม ก็รูปมักจะหลอกลวงเราเสมอการตลาดทำร้าย แล้วก็เป็นน่าจะข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดง กินดูแล้วกัน คือแต่ว่าแพ้แพ้แป้งอะ ซื้อมาทำไม ชิมนิดเดียวแล้วกันนะ ชิมแป้งนิดเดียว อืม แป้งไม่อร่อย แป้งแบบธรรมดามาก แล้วก็ไส้ อื้อหือ ไส้คือถั่วแดง ถั่วแดงเอามาบดอัดแห้ง ไม่อร่อยใส่น้ำตาลเยอะ อืม ไปกินอันใหญ่ของฟาร์มเฮาส์เถอะอะไรอย่างนี้ อันนี้แพรให้ ห้าคะแนน เออ อันนี้เพิ่งเห็นในเซเว่นวันนี้เองนะ มันเป็น มันต้มขิง มันต้มขิงขิง มันใน น้ำขิง เจ กินขิงชัดเจน อืม มันมันเหมือนมันมันเหมือนเขาใช้มันที่มันยังไม่สุกดีอ่ะ อันนี้เขาไปปลูกใน ไปปลูกในวิวัฒนาการอะไรของเขาอีกหรือเปล่าเนี่ยเหมือนแบบกล้วยอ่ะเหมือนกล้วยในเซเว่นนะเห็นปะ กินไปรู้สึกไม่เหมือนกล้วย แปลกๆเหมือนยังไม่สุกเหมือนยังไงไม่รู้เบาๆวิวๆน้ำมันเนี่ยจะหวานซึ่ง ถ้าให้เดาน่าจะเป็นความหวานของมันและก็น่าจะใส่น้ำตาลเพิ่ม แล้วก็มีกลิ่นของขิง นิดเดียวยังแรงไม่พอสำหรับน้ำขิงนะแต่ว่าถ้าใครชอบหวานๆแบบไม่ชอบกิน ไม่ชอบกลิ่นของขิงแต่แบบอยากกินเนาะเพื่ออยากกินดูอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคเพราะว่าเขามีความหวานน่าจะกินง่ายขึ้น สำหรับแพรแพรให้ หกคะแนนอืมไปเยาวราช <laughs> อันนี้ เห็นมาเป็นโซนโยเกิร์ตนะ ริวองซอยเกิร์ต จะโยเกิร์ตก็ไม่โยเกิร์ตซอยเกิร์ตเป็นยังไงอะซอยเกิร์ตเนี่ยไอซอยเกิร์ตเนี่ยมันเป็นยังไง อืม มันอ้วกเลย <laughs> กินไปวูบแรกนะไม่อร่อย ว่าพอกินไปอีกคำหนึ่ง ก็ มันคือ น้ำเต้าหู้บูด <laughs> มันคือน้ำเต้าหู้ที่มีรสชาติเปรี้ยว รู้สึกขมที่ที่โคนลิ้น เวลากินนมแล้วขย้อนอะ <laughs> พูดอะไรอย่างทุเรศทั้งนั้นเลยอะมันก็ไม่แย่ แต่แพ้แปลกๆมันขมขมที่โคนลิ้นอะ ขุนคอเลสเตอรอล อืมมันก็น่าจะมีประโยชน์นะก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ให้หกคะแนนแล้วกันอืม อันนี้ อืม เป็น ฟุตตี้เทปโคล่า เห็นเด็กพวกเด็กๆใน YouTube รีวิวกันหรือเปล่าเพิ่งมาดูตอนที่ซื้อมาเสร็จนี่แหละก็เลยรู้ว่า อ๋อสำหรับน้องๆเยาวชนทั้งหลายแหละอาจจะไม่แปลกว่ะ เฮ้ยนี่นี่ทำทำไมรู้สึกว่ามันแปลกไม่เคยไม่เคยกินนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อย อืมข้างในก็จะเป็นขดๆอย่างนี้ อะไรอะมะม่วงกวนเหรอ มันเป็นรสสตรอเบอรี่นี่เนาะมันก็ต้องเป็นสตรอเบอรี่กวนดิ มันก็จะเป็นเทปๆอืมมีกลิ่นโคล่าเอาสรุปสตรอเบอรี่โคล่าวะอ๋อโคล่านี่วะ <laughs> มีมีบอกวิธีการกินไหมอะ ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันฉีกมาแล้วกัน อร่อย อือหือ ถึงว่าเขียนว่าเด็กบริโภคแต่น้อย โอ้โห ก็อร่อยแบบเนี้ย กินเพลินเลย อืม มีความไม่กลิ่นโคอาล่าและไม่มีรสหวานและรสเปรี้ยว ดีดีอันนี้ชอบ สิบบาทนะถุงเนี้ย มันชอบ อันนี้ให้สิบคะแนน <laughs> โอ้โหให้สิบคะแนน ไม่รู้จะหักเอาไหน อืม เออชอบ ถูกจริต ถูกจริต แล้วก็อันนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล แมดม <laughs> ว่าแต่มันแก่ยัง คือตอนเด็กๆ ไม่ค่อยได้เล่นของเล่นนะนะเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเลย เนาะ งงอยู่ตั้งนาน แล้วคือนางก็พันมันรอบเนาะ ก็ไม่รู้แกะยังไง นี่เราก็เอาออกมาอย่างนี้ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากจ้า มันไม่ต้องแงะออกมาก็ได้ แต่มันดึงอย่างนี้ ทู่นี่ก็จะเป็นลูกอม ลูกกล้วย แพ็กเกจกล้วย กลิ่นกล้วย เดี๋ยว มันให้อมหรือมันให้เคี้ยว น่าจะมีไว้ให้อม เพราะเคี้ยวและ texture แย่มาก เก็บมาประมาณสิบปีอะแล้วหนืดหนืด หนืดหนืดเหนียวเหนียวอย่างนั้นนะ texture มันคืออย่างนั้น ซึ่งให้เดาคือน่าจะเอาไว้อม <laughs> ถือว่ารสชาติโอเคนะ อืมใช้ได้ นี่ให้เก้า ไม่กินแล้วก็เก็บ เหมือนเดิม แต่เกลียดการพันมา ไม่ต้องพันมาก็ได้ไหมอะ <laughs> อืม หมดแล้ว หมดแล้วยัง หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว หมดทั้งหมดทั้งมวลหมดแล้ว สำหรับของแปลกชวนขมวดคิ้วในเซเว่น พอมันมีอะไรใหม่ๆมา มันก็ทำให้เราแบบอยากลองอยากชิมเนาะ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองเอามาชิมหน้ากล้องดู เพราะว่าปกติเนี่ยก็อย่างเงี้ยแหละ ซื้อมาลองอย่างเงี้ยแหละ โดยใช้เหตุเนี่ยแหละ จ <laughs> ริงๆ เราอยากให้แพรไปลองอะไรอีกอะไรเงี้ย ก็ลองเมนใต้คลิปดูนะ เผื่อมันจะมี อี พี สอง เกิดขึ้น สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Pear Silk Style ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตาม บาย
ไปโรงเรียนก็ไม่ไป